ทำไมนายถึงไม่ยอมเข้ามาหาเจ้ากอล์ฟ K2 boy What the hell with you แล้วนายล่ะโรบิโอกอล์ฟนายชื่อกอล์ฟเหมือนกันเลยนี่แกเป็นพี่น้องกันเรื่องไงเนี่ยตายสิเข้าเกมซะ เอาเข้าแล้ววารัสผมคือ Blitzcrank นะ Blitzcrank ทำหน้าที่อะไรฮะ Blitzcrank นะครับมีหน้าที่ในการยืนเป็นหวาดนะฮะ แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วก็เข้ามาเลยบึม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 ตำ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 ไม่เอาฮะก็แค่เข้ามาขู่วิบวับเฮ้ยไม่เอาเอาเฮ้ยเชี่ยไม่เอาดาซัดโว้ยไม่เอาดาซัดไม่เอา no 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 ปิกาจู ตุ่มเอาเฮียไม่เอา เอาไม่เอานะเฮ้ยฟึบฟึบฟับ เปิดกอสิยิงมันยิงมันยิงมันเลยไอ้ไม่ยิงมาเออดีมากนั่นแหละ double kill yeah แล้วให้หยีนะ เย้ โอ้ไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะ no ไม่เอานะอย่ายุ่งกับ ออกไปจากสนามหญ้าฉันไอ้บ้าเอ้ยกินยา เฮ้ยอยากเข้ามาในป้อมเปล่าในป้อมเนี่ยอากาศดีมากเลยนะนาซัสมาอยู่ในป้อมไหมฮะอยู่ในป้อมเปล่า ปั๊ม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 วุบ Get over here คุยกันไหมฮะคุยกันหน่อยไหมจ๊ะน้องสาวฮะอยากคุยกับฉันไหมฮะเอาเลยฮะเอาจัดเลยฮะปิกาจูไหมล่ะจ๊ะน้องสาวโอ้ย yeah ออกไปจากสนามหญ้าฉัน ต้องซื้ออะไรวะอ๋อใช่แต่ต้องซื้อนี่ฮะ Philosopher's Stone ปั๊มปั๊มเฮ้ย Get over here ถึงผมจะเดินวิเทอร์นะแต่ผมก็วิ่งเร็วเฮ้ยมานี่ไม่เอา minion แช่ ทำไมต้องได้ minion ตลอดเลย ไม่เอา no วิ่งวิ่งตัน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 ฮึมานี่ Get over here โอ้ยไม่เอานะ no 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 แวบ แวบตัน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 เฮ้ยเฮ้ยว้าย carry ได้ kill 2ตัวว้ายว้ายว้ายอร่อยเลยดิอร่อยเลย carry จ๋า ไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะไม่เอานะเฮ้ยไปฟัม มานี่หนึ่งที ไม่ no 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 วายวายได้ kill วาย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  วาย โอ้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  โอ้ เราจะทำการปักหวาดกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะไปกันเลยตันตันตันเอ้ยวิ่งสิตันตันตัน โอ้ ใบฮะใบใบ ว้าวว้าวว้าวลูกสาวผมได้คิวด้วย น้องชายโอ้โหไม่นะเพื่อนไม่เอานะไม่เอานะ เฮ้ยมาทุบทุบทุบแฟบเรามาตัวเองตาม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  ตาย ทัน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 เฮ้ยไปไหน Get over here อ้า ดองกาโว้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  easy easy brother มานี่ปุ๊บปุ๊บเจ็ดมันจัดเลยเยี่ยมครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยดึงมันเดือ ทุบทุบทุบ ทุบมันหนึ่งที่แปลกทุบมันหนึ่งที่แปลก ไม่เอาเฮ้ยไม่กำชิบหายละดึงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยปิกาจูแวบ <laughs> โคตรแรงเอาไม่เอานะเฮ้ยมานี่เกตอ๋อไม่ทับล้มได้เหรอ โน่วิบ แวบ มา เย้ thank you มากอ้ายโยนยิงไม่เอาหน้าเจ็บนะ กินอะไรเปิดวอพีปอปีปอปีปอเฮ้ยมานี่มานี่ GET OVER HERE! <laughs> Woohoo! I'm the fucking Blitzcrank!